นี่ต้นไม้นี่ใหญ่สวยมากครับ และอันนี้ก็คือจุดไฮไลท์เลย ทุกคนต้องมาถ่ายรูปมุมนี้นะครับ แล้วก็จะมีทุ่งดอกสวยงามครับ แล้วคนก็จะมาเข้ามาถ่ายรูปดอกไม้ สวยมากนะครับทุกคน สถานที่ใครๆก็รู้จักนะครับ คิดว่าเราเพิ่งมาครั้งแรกก็ถือว่ามีมุมถ่ายรูปถ่ายวิดีโอเต็มไปหมดเลยครับ ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่สวนหลวงร.9นะครับทุกคน ตอนมาก็ประมาณ 17 นาฬิกา พอเดินสักพักหนึ่งฝนตก ทำให้นกวิ่งไปหมดเลยครับ ตอนนี้มาครั้งแรกบรรยากาศคือดีมากทุกคน คือแบบตื่นเต้นแบบว่าสวยมากอลังการ มาครั้งแรกก็จะตื่นเต้นนะครับทุกคน มุมนี้ก็จะสวยตามมาเลยนะทุกคน คือน้ำก็จะใหญ่แล้วก็จะมีคนนั่งพายเรือ คือถ่ายมุมไหนก็สวยนะทุกคน อันนี้คือเดี๋ยวสักพักเราก็เดินไปทางออกนะครับ ตอนนี้เรายังอยู่ที่โซนด้านในนะครับ แต่วิวมันสวยทุกมุมเลยนะครับทุกคน ถ่ายมุมนี้ก็สวย จะเห็น background ทุ่งหญ้าแล้วก็ต้นไม้สีเขียว ก็จะสวยงามมากทุกคน บรรยากาศมันน่าอยู่นะครับ ไม่ร้อนมาก แต่วันนี้อบอ้าวฝนตก แต่โคตรอยู่นานเลย นี่คือต้นไม้ นี่ไม่รู้ต้นอะไร นี่คนส่วนมากก็จะเดินออกกำลังกาย อันนี้ต้นอะไรบ้านเราเรียกสวยงาม ตอนนี้เราก็จะเดินใต้ต้นมะพร้าวสวยมากทุกคน แล้วก็เราก็เดินไปสวนต้นไม้ เดินมาเลยครับ สีเขียวชอบสีเขียวสวยมากทุกคน แต่ว่าแสงจะไม่ค่อยมีแล้ว แต่ก็ถ่ายภาพอย่างเห็นชัดอยู่ นี่มุมนี้ก็สวยต้นมะพร้าว สวยมาก นี่เขาต้องเช่าพายเรือนะครับ บรรยากาศคือดีครับ เดี๋ยวเราก็เดินไปข้างหน้านะฮะ ไปดูดอกไม้ ทุ่งดอกไม้ฝั่งโน้นนะครับ ไปก็ต้นมะพร้าวสวย นี่อยู่บนสะพาน สวยมากทุกคนบรรยากาศ ต้นไม้เยอะดี ดอกไม้สวยนะครับทุกคน ไม่รู้ดอกอะไรนะ มันจะกินได้ พระอาทิตย์ตกแล้วนะครับทุกคนบรรยากาศค่อนข้างจะดีนะครับ ตอนนี้เราก็ได้มุมแล้วนะครับทุกคน มุมที่ทุกคนต้องเซลฟี่กันนะครับทุกคนตอนนี้ ก็คือได้เห็นชัดพระอาทิตย์ก็กำลังตกนะครับ ใครชอบดอกไม้ก็ถ่ายกับดอกไม้นะครับ มันจะมีดอกไม้เต็มเลยนะครับ สี่แปลง นี่มุมนี้สวยนะครับ นี่เห็นปะก็ถ่ายรูปกันเห็นปะ สวยมากครับ ดอกไม้ ก็ช่วงนี้ก็จะมีคนถ่ายรูปกันเยอะเลย พระอาทิตย์ตกครับ เราเน้นวิดีโอครับ <laughs> ไม่มีคนถ่ายรูปให้ วิดีโอได้อยู่ครับ ตอนนี้ก็จะสูงหน่อยเป็นสีชมพู ก็เพิ่งปลูกแสดงว่าเพิ่งขึ้นนะครับทุกคน สวยมากนะครับทุกคน บรรยากาศก็ดีนะครับ แดดก็ไม่ร้อนมาก สวยมากๆนะครับ
นี่แต่นี่ไม่เอาไว้เอาไว้ส่วนตัว รีบโทรตังกันหลบอ่ะยืนเฉยๆ
เราจะใกล้จะกลับบ้านแล้ว แต่บรรยากาศก็ดีมากทุกคน มีคนออกกำลังกาย แล้วก็เดินเล่น อะไรอย่างงี้ สวนมันสวนกว้างอะนะ สักพักเราก็กลับแล้ว เก็บบรรยากาศมาฝากนะครับทุกคน ข้างบนนี้ไม่น่าจะขึ้นได้นะครับ โคนมุมนี่สวยมากนะครับ ถ่ายรูปเมื่อกี้นี้ได้มารูปหนึ่งนะครับทุกคน ก็เลยอัดวิดีโอให้ดูนะครับ สวยมาก พระอาทิตย์ตกสวยมากเลยครับ เดี๋ยวเราก็จะเดินกลับแล้วนะครับ คือมุมนี้สวยสุด สวยไหมครับทุกคน แล้วก็เดินกลับแล้วนะครับ ผู้คนก็ยังเดินกันอยู่นะครับทุกคน เดินมาถ่ายรูป บางคนก็วิ่งออกกำลังกาย สวยมากนะครับ มาก็ต้องได้รูป มุมนี้ก็สวยนะ แต่ไม่น่าจะเห็นหน้าเราแล้ว เพราะว่าแสงมันหมดแล้วนะครับ พระอาทิตย์ตกแล้วนะครับ